สวัสดีค่ะ หนูนางสาวศศิธรกิจสนองม.5/1 นะคะ วันนี้นะคะมินจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเทพกรีกค่ะ ก็คือเทพีอะธีนาค่ะ แล้วก็เทพฮินดู ซึ่งก็คือพระแม่สรัสวดีค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันค่ะว่าสองคนนี้เนี่ยมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังด้วยกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่เทพีอะธีนากันเลยนะคะ เทพีอะธีนาหรือว่าเทพีมิเนอร์วานั้น เป็นเทพีที่เป็นหนึ่งใน 12 เทพแห่งโอลิมปัสค่ะ โดยเทพีอะธีนานะคะเกิดจากส่วนหัวของซุสนั่นเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเกิดจากส่วนหัวของซุสได้ใช่ไหมคะ เรามีเรื่องเล่าค่ะ เรื่องเล่าเล่าว่าวันนั้นนะคะ เมื่อมีเหตุการณ์ที่ทวยเทพเนี่ยประชุมกันที่เทือกเขาโอลิมปัสค่ะ ซุสเนี่ยเกิดอาการปวดหัวรุนแรงมากๆค่ะ เขาเนี่ยก็เลยให้เทพแห่งการตีเหล็กนะคะ หรือว่าเทพเฮเฟสตัสเนี่ยช่วยผ่าหัวของเขาออกมาดูซิว่าทำไมเขาถึงปวดหัวแบบนี้ และพอเทพเฮเฟสตัสนะคะผ่าหัวเขาออกมาเนี่ยก็เจอว่ามีเด็กผู้หญิงค่ะ ใส่ชุดเกราะกระโดดออกมาค่ะ ซึ่งเทพีองค์นั้นก็คือเทพีอะธีนานั่นเองค่ะ ซึ่งทำไมเทพีอะธีนาถึงไปอยู่บนหัวซุสได้ล่ะคะ เรื่องนี้มีคำตอบค่ะ ตามคำทำนายนะคะเล่าว่า บุตรหรือว่าลูกสาวของเทพีเมทิสเนี่ยเมื่อเกิดออกมาแล้วจะเป็นผู้ที่โค่นล้ม ซุสนั่นเองค่ะ ซุสเนี่ยก็กังวลว่าบัลลังก์ของตัวเองจะถูกโค่นล้มค่ะ เขาก็เลยกลืนเทพีเมทิสเนี่ยหรือว่ามารดาของเทพีอาธีนาเนี่ยกลืนลงไปในท้องขณะที่เทพีเมทิสเนี่ยกำลังท้องแก่ๆเลยค่ะ และพอกลืนผ่านไปใช่ไหมคะ เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปค่ะ จนมาถึงเหตุการณ์ที่ซุสเกิดอาการปวดหัวนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ และก็เมื่อ อาธีนานะคะเกิดออกมาพร้อมคำทำนายนั้นนะคะ แต่นางก็ยังเป็นหนึ่งในลูกรักของซุสค่ะ เนื่องจากเกิดจากซุสโดยตรง บางตำนานนะคะ ก็เล่าว่าเฮราหรือว่าฮีราเนี่ยก็อิจฉานางเหมือนกันที่ซุสเนี่ยให้ความรักขนาดนั้นค่ะ ค่ะ เรื่องก็ประมาณนี้นะคะ ว่าทำไมเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถึงเกิดจากศีรษะของผู้เป็นพ่อได้นะคะ ซึ่งเทพีอาธีนาค่ะ อย่างที่บอกไปว่านางมีปัญญาที่เฉลียวฉลาดมากๆ จึงได้สำนานว่าเป็นเทพีแห่งสติปัญญา หัตถกรรม การป้องกันและยุทธศาสตร์การรบค่ะ ถึงนางเนี่ยจะรบไม่เก่งเท่าเทพแห่งสงครามนะคะ แต่การรบของนางเนี่ยก็อาศัยสติปัญญาเป็นหลักความยุติธรรม ทำให้นางชนะสงครามมานับครั้งไม่ถ้วนค่ะ โดยสัญลักษณ์ของเทพีอาธีนานะคะ ก็คือนกฮูกและก็ต้นมะกอกค่ะ แถมท้ายนะคะอาธีนาเนี่ยยังเป็นผู้ที่อยู่ใน1ใน3เทพีพรหมจรรย์ค่ะ ก็คือนางนะคะ ไม่มีสวามีและก็ลูกค่ะ ค่ะ แล้วก็มาฝั่งฮินดูกันบ้างนะคะ ฝั่งฮินดูที่ฉันยกมานะคะ คือพระแม่สรัสวตีค่ะ พระแม่สรัสวตีนะคะ เป็นพระชายาของพระพรหมหรือว่าผู้สร้างโลกนั่นเองค่ะ พระแม่สรัสวตีนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขุมนิ่งและเยือกเย็นค่ะ เขามีปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นเลิศนะคะ ทรงเรียกได้ว่าได้รับสมนามว่าเป็นเทพีแห่งความรู้ ศิลปะ ดนตรี และสติปัญญาเลยทีเดียวค่ะ พระแม่สวัตตีนะคะ ได้รับความเคารพจากชาวเชน ชาวพุทธ รวมไปถึงชาวเวียดนาม บาหลี และก็พม่าค่ะ ชาวญี่ปุ่นนะคะ รับพระแม่สรัสวตีเนี่ยมาเป็นเทวีในพุทธศาสนาค่ะ และลัทธิชินโตได้เรียกพระแม่สรัสวตีว่าเบนไซเต็งนั่นเองค่ะ พระแม่สรัสวตีนะคะ ได้ประทับอยู่ในสวรรค์ชั้นพระพรหมหรือว่าชั้นพรหมโลกค่ะ เป็นมหาเทวี1ใน3เทวีที่ใหญ่ที่สุดในศาสนาฮินดูค่ะ ในประเทศอินเดียนะคะ มีการสร้างแม่น้ำซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้รักษาปกปกอยู่ด้วย ชื่อแม่น้ำก็มีชื่อว่าแม่น้ำพระแม่สรัสวตีค่ะ พระแม่สรัสวตีนะคะ ทรงเป็นธิดาของพระทักษะและนางประสูติค่ะ แต่บางหนังสือบางเล่มนะคะ อย่างเช่นมหากาพย์ภารตะเนี่ยก็ได้เล่าว่าพระแม่สรัสวตีเนี่ยได้เกิดมาพร้อมคัมภีร์พระเวทจากพระกฤษณะค่ะ โดยพระกฤษณะเนี่ยก็ได้สร้างพระแม่สรัสวตีมาพร้อมกับคัมภีร์พระเวทเนี่ยมาจากจิตใจของพระองค์เกิดขึ้นมาพร้อมกันเลย บางหนังสือนะคะ ก็จึงเรียกชื่อพระแม่สรัสวตีเนี่ยว่า เทพแห่งพระเวททั้งปวงค่ะ พระแม่สรัสวตีนะคะ เปรียบเสมือนครูและอาจารย์ค่ะ เนื่องจากเขามีวิชาความรู้เยอะมากๆค่ะ และเล่นดนตรีได้มากมายหลายแขนงค่ะ วิทยาการก็ก้าวหน้ามากๆ พระองค์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะแทบทุกแขนงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวาด การเขียน การเล่นดนตรี อักษร การแต่งหนังสือ การเขียนหนังสือ การศึกษาหาความรู้ การวิจัย การวิเคราะห์ หรือว่าการพูดจาเจรจาต่อรองค่ะ และสัญลักษณ์ของท่านนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจากรูปท่านเนี่ย ท่านเนี่ยจะถือเครื่องดนตรีเอาไว้เสมอเลย พร้อมอีกมือนึงเนี่ยก็ถือตำราด้วยค่ะ โดยเครื่องดนตรีที่ท่านโปรดปรานนะคะ ก็คือวีณาหรือภาษาไทยนะคะ เราจะรู้จักกันในเรื่องของจระเข้นั่นเองค่ะ แต่ของอินเดียจะเรียกว่าวีณานั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มาพร้อมศิลปะจริงๆค่ะ ก็จากที่เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังเรื่องทั้งของเทพกรีกก็คือเทพีอะธีนานะคะ แล้วก็เทพอินดูก็คือพระแม่สรัสวตีไปแล้วนะคะ มินก็จะมาอธิบายถึงข้อเหมือนกันของสองคนนี้ค่ะ เริ่มแรกนะคะก็คือสองคนนี้นะคะ เป็นผู้ได้รับสมญานามว่าเป็นผู้แห่งปัญญาทั้งคู่ค่ะ มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมทั้งการกระทำการพูด และศิลปะแขนงต่างๆค่ะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยได้ยินด้านศิลปะของเทพีอะธีนานะคะ จริงๆแล้วเทพีอะธีนาเนี่ยทางฝั่งโรมันนะคะ ที่นางมีชื่อว่ามิเนอร์วาเนี่ยก็เพราะว่านางเป็นผู้ที่มีศิลปะค่อนข้างดีเลิศอีกด้วยค่ะ อันนี้คือข้อที่1นะคะ ทางเรื่องของสติปัญญาศิลปะการใช้หัวสมองต่างๆเนี่ยสองคนถือว่าคล้ายคลึงกันมากค่ะ และอย่างที่สองนะคะ คือการกำเนิดค่ะ ทั้งสองคนเรียกได้ว่ามีการกำเนิดที่ไม่ปกติกันทั้งคู่นะคะ ผิดปกติกันเลยละค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ที่ฉันเคยเล่าไปว่าอาธีนาเนี่ยเกิดจากหัวของซุสใช่ไหมคะ และตอนเกิดมาเนี่ยพอผ่าหัวออกปุ๊บก็เจออาธีนากระโดดมาพร้อมใส่เสื้อเกราะและก็หอกนะคะ ถึงเรียกได้ว่าเป็นเทพีแห่งปัญญาค่ะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ และของพระแม่สรัสวตีเนี่ยก็คล้ายคลึงกันมากๆเลยค่ะ โดยพระแม่สรัสวตีนะคะ เกิดจากปากของพระพรหมค่ะ โดยพระพรหมเนี่ยได้อ้าปากแล้วก็มีพระแม่สรัสวตีเนี่ยกระโดดออกมานะคะ โดยด้วยตัวท่านเนี่ยห่มด้วยชุดสีขาวดูบริสุทธิ์ค่ะ และก็มือนะคะ ถือเครื่องดนตรีอยู่ด้วยค่ะ นั่นนะคะจึงเป็นจุดที่ผู้คนนะคะ เรียกว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีสติปัญญาและศิลปะที่ดีเลิศค่ะ เป็นยังไงคะสองคนนี้มีความเหมือนกันมากๆเลยใช่ไหมคะ เรียกได้ว่าเหมือนกันทั้งความรู้ความคิด และก็การกำเนิดเลยค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นข้อเหมือนกันของเทพทั้งฝั่งฮินดูแล้วก็ฝั่งกรีกนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะของเรื่องราวของเทพสององค์ที่มีความคล้ายคลึงกันมากๆ อย่างเทพอะธีนาฝั่งกรีก แล้วก็เทพพระแม่สรัสวตีฝั่งฮินดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นท์นางสาวศศิธรกิจสนองก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ